คุณมีคอร์สออนไลน์ออกมาจำหน่ายแล้วนะครับ หากใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อ ไลน์ ไอ ดี หรือเบอร์โทรตรงนี้ผ่านทางระบบ ไอ ดี ไลน์ ได้ผ่านทาง ไลน์ นะครับ และระบบของครูก็เป็นราคาที่เรียกว่าเข้าถึงง่ายนะครับ แล้วก็ลงเพียงครั้งเดียวนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเรียนไปแบบโอ้โหแบบ ลง สาม เดือน หก เดือนอะไรไม่ใช่นะครับ แล้วก็มีระบบหลังบ้านไว้ดูแลผู้เรียนด้วยนะครับ แล้วก็มีคอร์สให้เลือกมากมายว่าจะเป็นอีเมลไม่ว่าจะเป็น grammar การปรับคำศัพท์การพูดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็สามารถติดต่อผ่าน ไลน์ ไอ ดี ได้ครับครูวสันต์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ มาจากรายการนะครับ รายการ Talk show ของอเมริกาชื่อดังนะครับ หลังจากฟังแล้วเนี่ยเราเติมไอ้ตรงที่ขีดเส้นใต้เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ได้หรือไม่ นะครับ ลองเติมดูนะครับ ดูว่าจะฟังกันได้หรือไม่
Welcome to The Daily Show.
Thank you so much.
And welcome to New York City. You came here on a zero emissions boat. And part of me thinks that's because you love the climate. The other part of me wonders if that's just your Viking heritage.
Maybe it is.
It might be.
Yeah.
Tell, tell me why you did that. Why didn't you fly to New York City to come and, you know, speak at the U N and, and you know, inspire people to, to move forward in the climate change movement?
โอเคนะครับ
I did it because I have since.
หวัง ว่าคงจะ ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ เดี๋ยวคุณครับ เราก็ดูที่ว่าพิธีกรเนี่ยนะครับเขาพูดอะไรกันนะครับ ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่า welcome to the Daily Show นะครับ welcome เนี่ยคือต้อนรับนะครับ มายัง The Daily Show คือรายการโชว์เนี่ย thank you so much นะครับ th แลบลิ้นนะครับ thank you so much เสียง ch and welcome นะครับ and welcome เสียง M นะครับ welcome to New York City นะครับ มาถึงมหานครนิวยอร์ก you came here นะครับ came ก็คือ come เนี่ยนะครับ you came here คุณมายังที่นี่ on a นะครับ มายังบนหรือโดยสารมายัง zero emission boats นะครับ zero นะครับ emissions boats นะครับ boats เรือที่ปล่อยศูนย์ก็คือปล่อยไม่มีการปล่อยมลภาวะเลย นั่นเองนะครับ and part of me part of คือส่วนของฉันเนี่ย think th นะครับ think คิดว่า that's because สิ่งนั้นเพราะว่า you love เสียง v นะครับ you love the climate นะครับ คุณเนี่ยท่าทางที่จะรัก สภาพอากาศเรียกว่า climate นะครับ climate The others parts the others คืออื่นๆนะครับในนี้แปลว่าส่วน part เสียง p เนี่ยนะครับในส่วนอื่นๆ of me คือของฉันเนี่ยนะครับ wonders นะครับ wonders อันนี้ก็คือประหลาดใจนะครับมีความประหลาดใจ wonders wonder if ประหลาดใจว่านะครับ that just สิ่งนั้นแค่เป็นนะครับ is mr ตัวนี้ just เสียง st นะครับเป็น your Viking heritage นะครับอันนี้อ่าน heritage heritage เสียง ge จะฉีดเสียงนะครับมรดกหรือวัฒนธรรมอารยธรรมที่สืบทอดเป็นสมบัตินะครับเป็น heritage นะครับนะครับเขาอ่านก่อนอีกครั้งหนึ่งก่อนไปตรงนู้นเนาะ Welcome to the Daily Show นะครับ Welcome to the Daily Show มาต้อนรับสู่ Daily Show Thank you so much นะครับขอบคุณอย่างมากนะครับ And welcome to New York Cities และต้อนรับสู่ New York Cities You came here คุณเนี่ยมาที่นี่นะครับ on a zero emissions boat นะครับก็คือเรือที่มีการปล่อยมลพิษเป็นศูนย์นะครับ And part of me และส่วนของฉันเนี่ย think ก็คิดว่า that สิ่งนั้น because you love the climate นะครับเพราะว่าคุณเนี่ยชอบสภาพอากาศ The other parts นะครับในส่วนอื่นๆ of me ของฉันเนี่ย wonders ประหลาดใจว่า if that just your Vikings heritage นะครับเป็นเป็นสมบัติของชาวไวกิ้งหรือไม่ เดี๋ยวจะมาดูในส่วนที่สองเนี่ยมันจะยาวไปครับครับอ่านะครับอันนั้นเขาพูดไปถึงในครึ่งแรกนะครับถึง Viking Heritage นะครับเดี๋ยวครูจะมาย้อนให้ดูตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปช้าๆนะครับอันแรกเขาบอกว่า welcome to the Daily Show welcome to ก็คือต้อนรับมาสู่รายการ Daily Show นะครับ
Welcome to The Daily Show.
ตอนนี้เขาบอกว่า thank you so much นะครับขอบคุณมาก
Thank you so much.
เขาบอกว่า and welcome to New York Cities นะครับและต้อนรับสู่ New York City คือมหานครนิวยอร์กครับ
And welcome to New York City. You
You came here on a zero emission boats นะครับ You came here คุณมาที่นี่นะครับกับ zero emissions boats นะครับก็คือเป็นเรือที่ปล่อยมลพิษเป็นศูนย์
came here on a zero emissions boat.
And part of me part of me คือตัวฉันเนี่ยนะครับ thinks that คิดว่า because you love the climate นะครับคุณเนี่ยรักสภาพอากาศนะครับ and parts of me thinks that because you love the climate.
And part of me thinks that's because you love the climate. The
The other part ในส่วนอื่นๆนะครับ part ในส่วนอื่นๆเนี่ย of me คือตัวฉันเนี่ย wonders ประหลาดใจว่า if that just your Vikings heritage นะครับเอาใหม่นะ the other part of me ในส่วนอื่นๆของฉันเนี่ย wonders ประหลาดใจนะครับว่า if that just สิ่งนั้นมันเป็นแค่ your Vikings heritage เป็นสมบัติของชาวไวกิ้ง
The other part of me wonders if that's just your Viking heritage.
นะครับ เป็น Viking heritage เดี๋ยวเรามาดูกันในตอนต่อไปนะครับวสันต์ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้นะครับว่าเขาพูดอะไรกันนะครับ ในส่วนของตอนนี้นะครับเขาก็พูดต่อว่า maybe นะครับ maybe อาจจะ it is ใช่นะ maybe นี่คืออาจจะ it is คือใช่ it might be มันนี่ก็อาจจะเนี่ยตัวนี้คืออาจจะและ be ก็คือเป็น เขาบอกว่า tell me จงบอกฉันว่า why ทำไม you did that th นะคะ th th และเสียง t you did that you did that ทำไมคุณถึงทำสิ่งนั้น Why didn't you fly to New York City to come ทำไม why didn't you why didn't you แปลว่าทำไมเธอถึงไม่ล่ะนะครับ fly to บินตรงมายัง New York City นี่เป็นชื่อมหานครนิวยอร์กนะครับ to come เพื่อที่จะมา and เสียงดีนะครับ and และ you know ไอ้ประโยคลักษณะ you know นี่แปลว่าอืมอะไรเงี้ยเหมือนเราคล้ายขั้นนะครับ speak at speak at the U N speak at คือมาพูดนะครับที่ U N คือสหประชาชาติ and และ and ก็ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ you know อันนี้ก็เป็นการคั่นนะครับเอออะไรเงี้ยนะครับ you know นะครับในข้อที่ห้าเนี่ยนะครับ you know inspire เสียงเนี่ยนะครับ inspire เสียง R E inspire สร้างแรงบันดาลใจ inspire people เสียง P p p นะครับสร้างแรงบันดาลใจให้กับคน to move เสียง V นะครับ to move เพื่อที่จะเคลื่อนต่อไป to move forward นะครับ to move forward อันนี้เสียง R และนี่เสียง D to move forward เสียง R ในลิ้นมันจะห่อเข้ามา move forward คือก้าวไปข้างหน้านะครับ in สู่นะครับ climate change movements นะครับ climate นะครับ อันนี้ก็คือ climate change เสียง G E นะครับ แล้วก็ movement นะครับ เสียงเอ่อเสียงเสียง T ลงท้ายนะครับ Movement movement อันนี้ก็คือความเคลื่อนไหวนะครับ ในเรื่องของ change การเปลี่ยนแปลงของ climate คือสภาพอากาศนะครับ Maybe อาจ it is อาจจะใช่ก็ได้ It might be อาจจะใช่ก็ได้ Tell me จงบอกว่า why you did that ทำไมเนี่ยคุณถึงทำมัน Why didn't you ทำไมคุณถึงไม่ล่ะ fly to บินมายัง New York City มหานครนิวยอร์ก to come เพื่อที่จะมา and you know อืมอันนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ Speak at พูดที่นะครับ the U N สหประชาชาติ and and และ you know อันนี้เราคั่นนะครับ inspires people ให้แรงบันดาลใจคน to move forward move forward คือก้าวไปข้างหน้า in the uh, the climate change movement การเคลื่อนไหวนะครับของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อครับ เมื่อกี้ที่เขาพูดไปประโยคบอกว่าตรงนี้นะครับ บอกว่า maybe it is maybe คืออาจจะ it is คืออาจจะมันอาจจะใช่ก็ได้นะครับ maybe it is
Maybe it is.
Maybe it is นะครับ และพิธีกรบอกว่า it might be it might be มันอาจจะเป็นก็ได้
It might be.
Yeah.
แล้วเขาบอกว่า tell me ให้บอกนะครับว่า why you did that tell me จงบอกนะครับ why ทำไมเนี่ย you did that ทำไมคุณถึงทำสิ่งนั้น
Tell, tell me why you did that.
Why didn't you fly to New York City to come? Why didn't you ทำไมคุณถึงไม่ fly to บินมายังมหานครนิวยอร์ก New York fly to New York City to come เพื่อที่จะมา and you know อะไรเงี้ยนะครับ
Why didn't you fly to New York City to come and, you know, speak
And you know speak at the U N พูดที่สหประชาชาตินะครับ speak at the U N and and
at the U N and, and
and you know ไม่ไม่ไม่ได้การคั่นใช่ไหมครับ inspire people ให้แรงบันดาลใจคนนะครับ to move forward to move forward คือเคลื่อนมาข้างหน้า in the climate change movement นะครับใน climate change movement นะครับก็คือการเคลื่อนไหวของ climate change ก็คือ change คือการเปลี่ยนแปลง climate คือสภาพอากาศนะครับ อีกครั้งหนึ่ง you know inspire people แรงบันดาลใจกับคน to move forward ก้าวไปข้างหน้านะครับ in the climate change movement นะครับ ในเรื่องของการ move หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
you know, inspire people to, to move forward in the climate change movement?
โอเคนะครับ หวังว่าอันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังเต็มๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นตอนปิดตอนสุดท้ายคือให้ฟังแบบเต็มเลยนะครับ ถ้าไม่ได้ไงก็ย้อนกลับไปฟังใหม่ได้นะครับ
Welcome to The Daily Show.
Thank you so much.
And welcome to New York City. You came here on a zero emissions boat.
And part of me thinks that's because you love the climate. The other part of me wonders if that's just your Viking heritage.
Maybe it is.
It might be.
Yeah.
Tell, tell me why you did that. Why didn't you fly to New York City to come and, you know, speak at the U N and, and you know, inspire people to, to move forward in the climate change movement?
โอเค หวังว่าคงมีประโยชน์ครับ